หน้าจอปรับปรุงเพิ่มลดสินค้า เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายการ การปรับปรุงข้อมูลรายการสินค้าที่มียอดตามบัญชี ให้เท่ากับจำนวนสินค้าที่มีอยู่ในสต็อกจริง หลังจากที่ได้ทำการตรวจนับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการบันทึกข้อมูลที่หน้าจอนี้จะใช้งานในกรณีที่ต้องการปรับปรุงเพิ่มลดสินค้าเอง และสำหรับหน้าจอปรับปรุงเพิ่มลดสินค้าประกอบไปด้วย สอง แท็บดังนี้ หนึ่ง แท็บ Detail เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายละเอียดสินค้า สอง แท็บ Description เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของเอกสารปรับปรุงเพิ่มลดสินค้าค่ะ เริ่มต้นของการบันทึกข้อมูลนะคะ เลขที่เอกสารสามารถคลิกที่ปุ่ม Auto Run เพื่อให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ วันที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปปฏิทินเพื่อทำการค้นหาและเลือกวันที่เอกสาร รหัสแผนกสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสแผนก ผู้บันทึกสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการบันทึก ผู้ตรวจสอบสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการตรวจสอบ ผู้รับสินค้าสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้รับสินค้าในกรณีที่ปรับปรุงเพิ่มสินค้าค่ะ ผู้อนุมัติสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการอนุมัติ หมายเหตุหากมีคำอธิบายรายการหรือเหตุผลในการบันทึกปรับปรุงเพิ่มลดสินค้า สามารถระบุได้นะคะ ต่อที่คอลัมน์รหัสสินค้า สามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสสินค้าที่ต้องการปรับปรุง ซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งรายการนะคะ เลือกได้แล้วให้คลิกที่ Select และหลังจากที่เลือกรหัสสินค้า โปรแกรมแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติประกอบไปด้วย รหัสสินค้า ชื่อสินค้า และหน่วยนับค่ะ ส่วนข้อมูลที่ต้องบันทึกเพิ่มเติมนั้นได้แก่ ผลต่อคลัง สามารถมาที่คอลัมน์ผลต่อคลัง โดยการคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อเลือกสถานะให้มีผลต่อคลัง ว่าต้องการปรับเพิ่ม ปรับลด หรือไม่มีผลต่อคลังค่ะ ต่อที่คอลัมน์คลังและที่เก็บนะคะ ซึ่งสามารถมาที่คอลัมน์ที่เก็บ โดยการคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกที่เก็บ และหลังจากเลือกที่เก็บ โปรแกรมจะ default คลังให้อัตโนมัติ และสำหรับรายการรหัสสินค้าถัดไป หากต้องการระบุคลังและที่เก็บที่เดียวกัน สามารถใช้เมนูลัดได้ด้วยการกด คอนโทรล เอฟ หก ซึ่งโปรแกรมจะแสดงคลังและที่เก็บให้อัตโนมัติตามรายการแรกค่ะ ต่อที่จำนวนสินค้านะคะ ให้ระบุจำนวนสินค้าของรายการแรกที่ต้องการปรับเพิ่ม ระบุจำนวนสินค้ารายการที่สองที่ต้องการปรับลด และหลังจากที่บันทึกรายการสินค้าเรียบร้อยแล้ว กรณีที่เป็นสินค้าปกติ สามารถบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของเอกสารได้ที่แท็บ Description และคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกรายการ แต่เนื่องจากว่ารหัสสินค้าที่ยกตัวอย่าง เป็นสินค้าที่มี Lot and Serial สามารถคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย เพื่อทำการบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของ Lot and Serial ซึ่งโปรแกรมจะแสดงหน้าจอรายละเอียดสินค้าให้ค่ะ และที่แท็บ Lot Lot Number สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือก Lot Number ที่ต้องการปรับเพิ่ม แท็บ Serial คอลัมน์ Serial Number สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือก Serial เพิ่มเติมได้ และเลือก Serial Number ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Close เพื่อเป็นการปิดหน้าจอรายละเอียดสินค้า และคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกรายการค่ะ